สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ พ้อกับผมอีกคลิปหนึ่ง บ่าวโอ๋อินดี้เนาะครับเนาะ เป็นช่องที่มีสาระ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพร การดำรงชีวิตแบบวิถีอีสาน ใส่เบ็ด ดักนอกดักหนูหยังไปเรื่อยเปื่อยเนาะครับเนาะ แล้วก็คลิปนักร้องครับผม มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง เพราะ FC ท่านหนึ่งได้ทักผมมาว่า นอกจากแห้วหญ้าแห้วหมูที่กินรักษาบำรุงครรภ์ในท้อง บำรุงเด็กทารกในท้องแล้ว ยังจะมีสมุนไพรที่ทำให้คลอดง่ายอีกไหม มีครับพ่อแม่พี่น้อง สมุนไพรชนิดนี้ต้องกินกับสตรีที่ว่าใกล้คลอด 8 เดือนเท่านั้นนะครับผม กินเป็นเวลาแค่ 3 วันเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สิคลอดง่ายครับผม และนอกจากนั้นมันรากของมันจะช่วยการรักษาพิษงูด้วยนะครับ พิษงูบางชนิดรักษาถอนได้เลยนะครับ พิษงูบางชนิด อันนี้ข้อมูลของพิษงู ผมต้องขอโทษขออภัยนำที่ผมไม่สามารถหาข้อมูลพิษงูมาให้ได้นะครับเนาะ เพราะว่าผมก็คือพระครูบ่ได้สอนกับสมุนไพรตัวนี้ครับ ว่ามันถอนพิษงูได้ เขาบ่ได้สอนผมมา ผมก็พยายามไปหาข้อมูลเกี่ยวกับถอนพิษงูมาให้ แต่ผมหาบ่ได้อีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ แต่ที่เรารู้ว่ามันถอนพิษงูเป็นบางชนิดได้ พิษงูที่ไม่ร้ายแรงนะครับเนาะ แต่ที่พระครูสอนผมมาคือคลอดบุตรง่ายครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้นะครับ ผมจะเป็นสมุนไพรอะไรนั้นครับผม มันสรรพคุณของมันนี่คือทางองค์กรโลกเนี่ยครับ เขายกให้เป็นสมุนไพรแนวหน้า สมุนไพรอันดับหนึ่งเลยครับ ตัวนี้นะครับนะ เพราะว่ามันรักษาทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับ โดยใช้แค่พริกไทยดำหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ไอ้ต้นของมันแค่หนึ่งส่วนครับผม แล้วก็น้ำผึ้งอีกหนึ่งส่วนครับผม รักษาเพศสัมพันธ์เกี่ยวกับซิฟิลิสหนองในอีหยังนะครับ ที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์นะครับ ถอนหายขาดได้นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันคือต้นอะไรนะครับเนาะ สมุนไพรชนิดนี้นะครับผม อ้าว นี่ผักบุ้งแดงติดมานำครับ ผักบุ้งแดงนี่ก็สรรพคุณเหลือหลายอีหลีนะครับนี่ สมุนไพรชนิดนี้ก็คือเส้งเล็กหรือชะเอมใบนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งลักษณะใบ เบิ่งลักษณะดอกมันเด้อครับเด้อ นี่ครับผม นี่ลักษณะดอกมันครับ ลักษณะใบมันครับ ครับ มันจะมีแบบใบกลมใบเรียวด้วยครับ แต่สรรพคุณก็อันเดียวกันเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ลำต้นของมันสิเป็นจังซี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งลำต้นมันไว้เด้อครับ ก่อนที่จะมาไล่สรรพคุณให้เบิ่งลำต้นก่อนครับนี่ ครับ นี่ลำต้นของมันครับ นี่เป็นจังซี่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ลำต้นของมันจะมีลักษณะอย่างนี้เลยเนาะครับเนาะ นี่นะ ลำต้นของมันเต็มเลยครับนี่ จะมีลักษณะแบบนี้เลยลำต้นของมันเนี่ยครับ นี่ นี่ครับ ลำต้นของมันครับ ใบของมันครับ ผมจะมีสองลักษณะนะครับ ใบของมันจะเป็นใบเรียวกับใบกลมนะครับเนาะ นี่คือดอกของมันครับ นี่ นี่ครับผม นี่คือดอกของมันครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ นี่ครับผม นี่ครับ ใบมันครับกับลำต้นของมัน นำไปเคี่ยวกับน้ำมันนะครับเนาะรักษางูได้เป็นบางชนิดนะครับเนาะแต่ผมก็ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องหลายๆว่า เพราะว่า ผมบ่สามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับรักษาพิษงูชนิดใดมาได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้เรียนมาอีหลีครับวิธีหลักๆของผมเลย พระครูสอนผมมาอย่างเดียวคือคลอดง่ายครับผมสมุนไพรตัวนี้เนาะผมต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องหลายๆครับผมพยายามหาข้อมูลมันบ่มีครับหาบ่พอครับผมพิษงูบางชนิดที่มันถอนได้จริงนะครับเนาะ แต่ที่ผมรู้ๆเนี่ยก็คือครับใบมันครับ เอามา ตำพอก บริเวณที่เป็นแผลเรื้อรังนะครับเนาะ บริเวณที่เป็นแผลเรื้อรัง ครับแล้วก็พอกตรงอาการมีอาการปวดท้องนะครับมันก็เป็นสิถอนหายทันทีเลยครับเนี่ยครับ โอ้ดอกมันครับปลามันสวยงามมากครับเนาะ เนี่ยครับ นอกจากนี้ครับผมสิบ่ได้สาธิตเด้อไอตัวที่ว่าเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์นะครับเพศสัมพันธ์เขาใช้ถอนครับสรรพคุณ ของเพศสัมพันธ์วิธีใช้ก็คือครับหลักๆเลย วิธีใช้ของมันนะครับเนาะ ใช้1 ต่อ 1นะครับ ใช้ลำต้นของมันนะครับตากแห้งครับผม ใช้ลำต้นของมันตากแห้งนะครับ1 ต่อ 1นะครับผมสมมติว่าใส่ลำต้นตัวนี้1กรัมครับผมสมมติว่าใช้สมุนไพรตัวนี้1กรัมครับใช้เส้นเล็ก1กรัมเขาก็ใส่น้ำผึ้ง1กรัมหรือ1ช้อนครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใช้พริกไทยดำ1ช้อนครับผม ชงกินนะครับชงกินกับน้ำ1แก้วครับผม มันก็ ช่วยรักษาอาการพวกซิฟิลิสเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์นะครับเนาะช่วยขับหนองนอกหนองในบ่ว่าอย่างเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์มันออกหมดเลยเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ครับแต่เดี๋ยว สรรพคุณของมันก็มีอยู่แค่นี้ครับ สรรพคุณของมันเนาะครับเนาะบ่หลายครับสรรพคุณสมุนไพรต้นนี้เพราะว่าสรรพคุณเด่นๆของมันเลยคือคลอดบุตรครับกับพิษงูครับพิษงูผมต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องอีหลีครับผมหาบ่ได้อีหลีครับพิษงูเดี๋ยวคันว่าผมหาคำตอบได้ผมสิเฮ็ดเป็น EP 2มาให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับพิษงูแล้วครับ พิษงูผมบ่รู้อีหลีครับแต่ว่าคลอดอ่ะคลอดบุตรคลอดบุตรนี่ผมรู้ครับเพราะว่าพระครูสอนผมมาคลอดบุตรโดยตรงครับกับสมุนไพรตัวชะเองใบเนี่ยครับเนาะแถวระยองเขาสิเอิ้นชะเองใบเพราะว่าพระครูเพิ่นอยู่ระยองนะครับอยู่วัดไต เขาจะเรียกชะเองใบครับผมแต่แถว ชื่อที่ถูกต้องเขาจะเรียกว่าเส้งเล็กหรือเส้งเล็กครับผมนั่นแหละครับสมุนไพรชนิดนี้นะครับเนาะ พ่อเฮาทำความรู้จักกับลำต้นมันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมาที่นี่เรามาดูวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับพ่อแม่พี่น้องเห็นลำต้นมันบ่ครับเนี่ย ครับ เราทำความรู้จักกับลำต้นมันแล้วมาที่นี่ ห้ามมาตัดเอารากเลยพ่อแม่พี่น้องตัดรากเลยตัดรากเลยตึ๊บ ไปล้างน้ำให้สะอาดครับผม ตัดออกแล้วไปล้างน้ำให้สะอาดครับผมไปตากแดดให้แห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องฟังดีๆด้วยครับสำหรับคนที่คลอดบุตรง่ายนะ ไปตากแดดให้แห้งครับผม พอตากแดดให้แห้งปุ๊บบัดนี้เฮามาใส่น้ำ2 ลิตรครับผม ใส่น้ำ2 ลิตรครับผม โดยใช้สมุนไพรตัวนี้1กำมือครับผม1กำมือหรือ20 กรัมครับผม1กำมือนะครับ15 กรัมของผงชูรสนี่1ถุงเด้ครับผม15 กรัมของชูรสอ่ะ10 บาทอ่ะ15 กรัมครับผมแต่ตัวนี้ครับผมใช้1กำมือหรือ20 กรัมครับผม1กำมือของเฮานี่1กำมือของเฮาจังซี่เด้อครับ1กำมือของเฮาต่อน้ำ2 ลิตรครับผมพอเฮาต้มไปแล้วพอต้มสุกแล้วพ่อแม่พี่น้องฟังดีๆเด้อครับฟังให้เข้าใจเด้อ พอต้มสุกแล้วปุ๊บ แต่ต้องเป็นสตรีที่มีครรภ์8 เดือนที่ใกล้คลอดเท่านั้นนะครับที่สิกินนะครับเนาะ สำหรับสตรีที่ว่ายังอยู่ในช่วง1 เดือน2 เดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือน7 เดือนยังบ่ต้องกินนะครับผมยังไม่ต้องกินครับผม สำหรับสตรีที่มี ครรภ์8 เดือนขึ้นไปนะครับจังกินได้สำหรับสมุนไพรตัวนี้นะครับเนาะ ให้ตัดออกเลยไปตากแดดให้แห้งครับผมแล้วไปต้มใส่น้ำ1 ถึง 2 ลิตรครับผม1กำมือหรือ20 กรัม ปริมาณของ คือจังผงชูรสครับบอกง่ายๆครับผงชูรส1ห่อมี15 กรัมครับผมเท่ากับกะเอา20 กรัมปริมาณเท่าไหร่ครับผม หรือ1กำมือเอาง่ายๆครับผมซับซับซับละเอียด1กำมือเลย เท่ากำเลยกำเลยเอามือเท่าแหละกำ ปอนลงกาน้ำเลยครับผมพอแล้วต้มเสร็จปุ๊บพ่อแม่พี่น้องมาจะนี่ ฟังให้ดีนะครับฟังให้เข้าใจเด้อ เฮาเอามากินครับผมกินเช้า กลางวัน เย็นครับผม อย่างละ1แก้วเช้า1แก้วเที่ยง1แก้วเย็น1แก้วครับผมพอเฮากินแล้วปุ๊บพ่อแม่พี่น้อง ให้เราหยุดกินครับผม ให้เราหยุดกินไปอีก3 วันครับผม เศร้ากินเด้อ3 มื้อเนี่ยครับผม พอครบ3 วันปุ๊บเฮานับจากมื้อกินไปเลยครับพอเฮานับ1 2 3ครบ3 มื้อปุ๊บ เรามาต้มกินใหม่ครับผมต้มกินใหม่อีก3 มื้อ1 วันจะมี3 มื้อเช้าเที่ยงเย็นครับผม ให้เราต้มกินอีก3 มื้อครับผม พอกิน1 มื้อนี่แล้วปุ๊บ1 วันมี3 มื้อพอกินแล้วปุ๊บให้เขาหยุดไปอีก3 วันครับผม ไม่ใช่กินทุกวันนะพ่อแม่พี่น้องทำความเข้าใจเด้อเป็นระยะเวลา1 เดือนจนกว่าจะคลอดนะครับตั้งแต่8 เดือนขึ้นไปตั้งแต่ท้องสตรีมีครรภ์8 เดือนขึ้นไปนะครับเนาะจนกว่าจะคลอดครับผมให้กินแบบนี้จนกว่าจะคลอด ครับผม เข้าใจเด้อพ่อแม่พี่น้องกินแบบนี้จนกว่าจะคลอดครับผม3 วัน กิน1ทีครับผมไม่ได้กินคู่มือเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ3 วันให้กิน1ทีครับผมไม่ต้องไปหาจมูกเหม็นจมูกอีหยังหรอกครับผมเกี่ยวกับคลอดบุตรน่ะนี่แหละตัวนี้แหละไอ้เส้งเล็กนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ครับผมนี่แกคือ เคล็ดเล็กๆน้อยๆแต่ผมต้องขอโทษหลายๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเพราะที่ผมรู้มาน่ะ ที่ผมรู้มาน่ะ รากมันน่ะครับผมมันแก้พิษงูได้เป็นบางชนิดที่พิษไม่ร้ายแรงแต่ถอนได้เลยครับผมผมได้ยินสรรพคุณตัวนี้มาโดนแล้วแหละครับผมเกี่ยวกับแก้พิษงู แต่ว่าตัวนี้พระครูบ่ได้สอนผมครับผมเลยบ่รู้อีหลีครับผม ผมพยายามเข้าไปหาใน Google ครับผม ผมพยายามเข้าไปหาแต่ใน Google เขาบ่บอกข้อมูลง่ายๆหรอกครับเขาไม่บอกข้อมูลเกี่ยวกับพวกนี้ง่ายๆหรอกครับผม เขาบอกแค่วิธีใช้เอ้ยเขาบอกแค่ว่ามันมีสรรพคุณอะไรแต่เขาไม่บอกวิธีการทำครับผมเชื่อผมอย่าเลยครับ แพทย์เขาไม่บอกวิธีการทำง่ายๆหรอกครับผม ผมพยายามไปหาก็หาบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผมก็ต้องขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อที่ผมว่าบ่สามารถบอกวิธีแก้พิษงูได้ครับผมแต่ว่าใบมันครับเอาไปทา ใบมันครับ เอาไปตำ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  ทาแก้ฟกช้ำตรงบริเวณปวดท้องและเพศสัมพันธ์นะครับเนาะวิธีใช้เพศสัมพันธ์นะครับผมเพราะว่ามื้อนี้ผมไม่ได้ตั้งใจว่าสิมาบอกการแก้เพศสัมพันธ์หรอกตัวนี้ครับ แต่มันเป็นสมุนไพรที่แก้เพศสัมพันธ์ได้อย่างดีนะครับเนาะ อันนี้ผมบอกคร่าวๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องเด้อให้เราใช้ ต้นกับใบมัน ครับลำต้นมันกับใบครับผม ไปตากแดดให้แห้งครับผมไปตากแดดแห้งแล้วเรามาบดให้ละเอียดเลย บดให้ละเอียดปุ๊บสมมติว่าเราบดละเอียดปุ๊บ แล้วเราก็ใช้พริกไทยดำ บดให้ละเอียดเหมือนกันครับผม แล้วก็ใช้น้ำผึ้งมา ซื้อน้ำผึ้งมาไว้เลย1 ขวดครับผม พอเราบดจนละเอียดปุ๊บสมมติว่าเราตักเส้งเล็กเนี่ยครับชะเอมใบเนี่ยเราตัก1ช้อนตอนบดให้หลังจากตากแห้งเราบดให้ละเอียดเด้อครับพ่อแม่พี่น้องปั่นให้ละเอียดเลยเอาใส่โถปั่นเลยปั่นให้ละเอียด เราตัก1ช้อน ตัวนี้1ช้อนเส้งเล็ก1ช้อนพริกไทยดำก็ต้อง1ช้อนด้วยครับผมพริกไทยดำก็ต้อง1ช้อนด้วยครับ น้ำผึ้งก็ต้อง1ช้อนด้วยครับผมผสมกันกินแล้วมันจะเกิดการรักษาพวกเพศสัมพันธ์ครับผมเกี่ยวกับพวกหนองในซิฟิลิสอีหยังก็แล้วแต่มันสิขับออกเลยครับผม มันขับบ่ได้อย่างเดียวคือโรคเอดส์นั่นแหละครับผมนอกนั้นที่เป็นโรคเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ครับบ่ว่าจะเป็นอีหยังบ่ว่า คือพวกเพศสัมพันธ์เนี่ยเวลามันเป็นแล้วเนี่ยมันจะ สังเกตเบิ่งได้เลยครับพวก ว่าวคำหยาบๆไอ้พวกที่ว่าเป็นโรคกะหรี่ครับผมบอกง่ายๆมันสิเลือดเหงื่อมันสิซึมออกตามข้อพับเนี่ยตามข้อพับครับตามข้อพับตามข้อพับขามันจะซึมออกเลยครับผู้ใดที่เคยเที่ยวไม่ยิ่งอีหยังเขาสิรู้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะมันก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับอย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสตรีมีครรภ์8 เดือนขึ้นไปเท่านั้นที่ถึงจะกินสมุนไพรชนิดนี้ได้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมมาบอกครับ1แชร์1กดติดตามครับผม1คอมเมนต์ครับผมโดยเฉพาะกดติดตามนะครับผมอยากได้ที่สุดเลยคือกดติดตามครับผมอยากได้สมาชิกหลายๆเพราะว่าผมจะเปิดรายได้ได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ มีความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา เงินทองไม่ขาดมือนะครับ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญเจริญเจริญเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ สมุนไพรทุกตัวทุกชนิด ก่อนจะกินก่อนจะใช้ให้ไปศึกษาเพิ่มเติมอีกนิดนะครับนะ สำหรับข้อมูลที่ผมเอามาเนี่ยมันบ่พลาดดอกพ่อแม่พี่น้อง มันก็ข้อมูล 100% สำหรับผม ผมกล้ายืนยันเลย ผมเอามา 100% ถ้าข้อมูลตัวไหนไม่ 100% ผมจะไม่ลงให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้ชมเป็นอันขาดนะครับ เพราะว่าผมย่านเป็นอันตรายต่อพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ผมจะเอาตัวที่เป็น 100% ข้อมูลจริงๆ เท่านั้นที่เอาลงมา ส่วนมากผมจะเอาตำราที่ผมเรียนมาครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะ ถ้าตำราไหนผมไม่ได้เรียนมา ผมบ่อยากเอาลงหรอกครับผม แต่คันพ่อแม่พี่น้องขอมาผมก็สิเอาลงนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ